สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนอัพ โดฟลามิงโก้ นะครับตัวละครตัวใหม่ล่าสุดตั้งแต่ ห้า ดาวถึง สิบห้า ดาวนะครับ มาดูกันว่าทรัพยากรที่จะใช้ทั้งหมดใช้เท่าไหร่ และก็ค่าพลังของไอ้เจ้าโดฟานี้ มันจะขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับ ตอนนี้โดฟลามิงโก้ผมเป็นระดับ ห้า ดาวเลเวล หนึ่งร้อย นะครับ ทุกคนพลังโจมตี สี่หมื่นสองพัน เลือด สองแสนสี่หมื่น นะครับ พลังรวมแค่ แปดหมื่น เพราะว่าตัวละครใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเก่งจะโกงจะเกรียนแค่ไหน ถ้าเป็นระดับที่ต่ำกว่า สิบ ดาว จะไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับผม เพราะว่า skill มันจะมีแบบขั้น หนึ่ง ขั้น สอง แล้วก็ขั้น สาม นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาอัปเกรด skill ของโดฟลามิงโก้ให้เป็นขั้น สาม กันนะครับผมก็เริ่มแรกอัพ หก ดาว มันจะขึ้นเป็นขั้น สอง ครับผม อ่ะใช้ตัวละคร ห้า ดาวสายของมัน สี่ ตัว แล้วก็ตัวละครตัวของมันเอง หนึ่ง ตัวนะครับ เริ่มอัพไปก่อนเลย ก็หลังจากที่อัพเสร็จครับ ให้สังเกตที่ skill มันจะขึ้นเป็นขั้น สอง นะครับผมก็เมื่อกี้มันจะเป็น skill เฉยๆเนาะ พอเป็นขั้น สอง ปุ๊บ เราอัพต่อนะครับ อันนี้ผมขอเลื่อนก่อน เลื่อนขั้นนะครับ อัพเลเวลให้ตันนะครับผม เลเวลเราต้องอัพให้มันตันอย่างเดียว หนึ่งร้อยสี่สิบนี่ผมจะไปต่อเลยนะครับ ดาวที่เจ็ด ดาวที่เจ็ด ใช้ ห้า ดาว สี่ ตัวนะครับผม เลื่อนเป็นดาวที่เจ็ดปุ๊บ พลังโจมตีนะครับผมขึ้นมาอยู่ประมาณ สามพัน เลือดก็ได้โหแต่เลือดได้เยอะหน่อยนะครับ เลเวลเพิ่มได้เป็นเลเวล หนึ่งร้อยหกสิบ ครับผม เราไปอัพเลเวลกันต่อเลย หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ พลังโจมตีขึ้นมานิดหน่อย ดาวที่แปดหรือเปล่าครับ ดาวที่แปดครับผม ต่อเลยเมื่อกี้เราใช้ ห้า ดาวไปทั้งหมด แปด ตัวแล้ว นับรวมรอบนี้ใช้อีก สาม นะครับผมเป็น สิบเอ็ด ตัวแล้วนะครับ บวกกับ หก ดาว หนึ่ง ตัว เป็นดาวที่เฮ้ยเป็นดาวที่เน็ตหลุดครับ เป็นดาวที่ แปด ครับผม ก็เลือดขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสน โจมตีก็ขึ้นมาประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับผมก็โอเค เลเวลขึ้นมาอีก ยี่สิบ เวล อัพได้เป็นเลเวล หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เวลสูงสุด มาตอนนี้ก็พลัง พลัง พลังแสนแปดหมื่นหกพันครับ อัพต่อครับผม ก็ใช้ ห้า ดาว เมื่อกี้เราใช้ไปแล้ว สิบเอ็ด ก็สรุปแล้ว ห้า ดาวใช้ทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับผมที่จะขึ้นเป็นระดับถึง สิบ ดาวนะครับผม เพราะว่ามันจะใช้แค่นี้ ต่อไป ห้า ดาวมันก็ไม่ได้ใช้แล้ว เรามานับ หก ดาวกันนะครับ หก ดาวเมื่อกี้ ถ้าจำไม่ผิดผมใช้ไปแล้ว สอง อัน ใช้นี่อีกก็คือ สาม อันนะครับ นี่ พลังโจมตีก็ขึ้นมาอีกนะครับผม ประมาณ สองพัน กว่าๆ อัพเลเวลได้เป็น สองร้อย ไปเรียบร้อยก็คือดาวที่หกดาวที่เจ็ดเราไม่ได้ใช้ดาวที่แปดใช้หกดาวหนึ่งดาวที่เก้าก็ใช้หกดาวหนึ่งดาวที่สิบก็ใช้หกดาวอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้หกดาวแค่สามตัวในการอัพขึ้นสิบดาวนะครับผมตัวละครของมันเอง สี่ตัวรวมกับตัวมันเป็นห้าตัวนะครับผมก็คือเราต้องมีตัวละครห้าตัวถึงจะขึ้นเป็นสิบดาวได้นะครับสรุปจะขึ้นเป็นสิบดาวก็ต้องมีตัวละครตัวของมันห้าตัวแล้วก็ตัวตรงสายของมันสิบสามตัวแล้วก็ระดับหกดาวอีกสามตัวและเก้าดาวอีกหนึ่งตัวนะครับผมถึงจะขึ้นเป็นระดับสิบดาวได้ก็เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับสำหรับสิบถึงสิบห้านะครับก่อนอื่นผมขออัพเลเวลก่อน อัพเลเวลให้มันตันๆไปด้วยเลยนะครับผมสิบดาวปุ๊บเลเวลได้สองร้อยห้าสิบเลยนะครับ นี่ดาวที่สิบเอ็ดกันนะครับผมใช้หกดาวสามตัวเลยนะครับนี่เราต้องเริ่มมาใช้สิบดาวแล้วนะหกดาวเพิ่มไปอีกสามตอนนี้หกดาวเราใช้ไปทั้งหมดหกตัวนะครับ นี่ผมอัพไปเลยเลเวลก็ได้เป็นสองร้อยหกสิบนะครับอัพเลเวลไป นี่พลังโจมตีขึ้นเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมก็ถือว่า ได้การ สำหรับตัวโดฟลามิงโก้ต้องแบบพลังโจมตีเยอะๆนะครับผมไปต่อครับดาวที่สิบสอง หกดาวอีกสามตัว ก็ตอนนี้หกดาวเราใช้ไปทั้งหมดแล้วหกตัวนะครับผม สิขึ้นสิบดาวเราใช้สามเนาะดาวที่สิบเอ็ดใช้อีกสามก็เลยเป็นหก แล้วก็ดาวที่สิบสองนะครับ ใช้อีกสามตัวสิบดาวอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวโดฟลามิงโก้อีกสองตัวครับผมเรียบร้อยเลเวลก็เด้งเป็นสองร้อยเจ็ดสิบนะครับผมอัพเลยอัพเวลขึ้น พลังโจมตีจาก สองแสน เด้งเป็น ภาพ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับโอ้โหขึ้นมาเล็กๆน้อยๆไปต่อครับไม่รอช้า ใช้ทั้งหมดห้าตัวโหยดาวที่สิบสามเริ่มจะใช้เยอะเลยนะสิบดาวก็ใช้สองตัวแล้วนะครับผมแหมไปกันครับผมไม่รอช้า ไหนผมอัพไปอีกเรียบร้อยก็ตอนนี้เมื่อกี้เราใช้ไปอีกห้า ปั๊บสิบไอ้หกดาวเราใช้ไปทั้งหมดสิบสี่ตัวแล้วนะครับ โหเยอะจัดใช้หกดาวอ่ะก็ระหว่างที่อัพตั้งแต่ดาวที่สิบเอ็ดอ่ะฮาคิมันปลดล็อกมาด้วยนะครับผมนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันทีหลังละกัน ไปต่อครับตอนนี้พลังโจมตี สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ถ้าเราอัพโหใช้อีกห้า สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน อัพเป็นสิบสี่ปุ๊บแค่เลื่อนขั้นนะครับผมมันเด้งเป็นเท่าไหร่ สี่แสน ขึ้นอย่างเยอะเพราะว่าดาวที่สิบสี่นี้มันสำคัญครับมันได้ฮาคิที่เป็นแบบ บวกเยอะมากๆครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเลย ก็เลยแบบพลังเด้งเป็น สี่แสน เลยนะครับผมยิ่งอัพเวลตอนหลังๆนี้ก็ขึ้นเยอะนะดูจาก สี่แสน อัพสิบเวลปุ๊บขึ้นมา หนึ่งหมื่น กว่าอัพขึ้นไปอีก อัพขึ้นไปอีกสองเป็น สองหมื่นห้าพัน เลยโอ้โหอย่างเยอะแล้วก็ดาวสุดท้ายดาวที่สิบห้าครับใช้ทั้งหมดแปดตัว โอ้โหอย่างเยอะสิบดาวอีกสามตัวครับผมนี่ เยอะเกินตัวของมันอีกห้าตัวนะครับ ก็สรุปแล้วครับผมจะสรุปให้ว่าจาก ห้าดาวขึ้นมาเป็นสิบห้าดาวระดับสูงสุดเราใช้อะไรยังไงบ้างครับก็สรุปใช้ห้าดาวทั้งหมด สิบสามตัว แล้วก็ใช้หกดาวยี่สิบเจ็ดตัวนะครับผมใช้เก้าดาวหนึ่งตัวแล้วก็ใช้สิบดาวแปดตัวครับเราถึงจะได้เป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เป็นระดับยี่สิบดาวแล้วก็ตัวละครตัวนั้นตัวที่เราจะอัพเราต้องใช้ทั้งหมดยี่สิบตัวนะครับการที่จะขึ้นสิบห้าดาวระบบฮาคิก็จะปลดล็อกทั้งหมดก็คือขึ้นเป็นระดับสูงสุดแล้วนะครับผมอันนี้ก็ นี่เลือกใช้ตามใจชอบนะครับ นี่หมอเปิดโล่เพิ่มพลังโจมตีตอนนี้โดฟลามิงโก้ผมได้พลังแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับอัพเลเวลก่อน เวลยังไม่ตันครับผมเอาเอื้อทีละร้อยล้าน สิบเวลก็หนึ่งร้อยล้านป๊าเป็นห้าแสนเก้า แพงจัดอัพอีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งร้อยล้านเป็นเลเวลสามร้อยสามสิบอะครับพลังขึ้นมาหกแสนกับเลือดห้าล้านแปดเฮ้ยทำไมเลือดน้อยจังวันเนี่ย เลือดน้อยเกินมาระบบอันนี้เรายังไม่ได้ปลดล็อกครับปลดล็อกมาแล้วพลังโจมตีขึ้นมาอีกนิดนึงตอนนี้ หกแสนเก้าพัน มีห้าล้านครับ หกแสนเก้าพัน รออะไรครับอันนี้คือเพิ่มพลังโจมตีได้เยอะพอประมาณนะครับ ใส่ไปเลยครับทุกคนใส่ไปเลยขอให้ได้สัก แปดแสน นะครับเพราะว่าตอนนี้พลังติดตัวของโดฟลามิงโก้ของเรามันเยอะแล้ว อันนี้บวกอันนี้เข้าไปก็มันจะขึ้นเยอะนะครับผมเพราะว่ามันจะมีอัพเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยให้สังเกตตรงพลังโจมตีแล้วก็ข้างล่างอ่ะมันจะมีแบบบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่เราจะบวกเปอร์เซ็นต์ได้เราต้องอัพตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อ่ะผมอัพมาเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอ่ะผมอัพสามสิบนี่อันนี้เริ่มแรกเราอัพได้เลยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อัพอีกปั๊บเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเราจะอัพอีกคือมันอัพไม่ได้นะครับผมเนี่ยมันต้องเป็นเลเวลสี่สิบอย่างนี้ผมจะใส่ไปเลยเลือดเอาไว้ที่หลังนะครับเลือดเราอัพสักห้าสิบก็พอขอขึ้นพลังโจมตีสักหนึ่งร้อยหน่อย ขอขึ้นพลังโจมตีสักหนึ่งร้อยนะครับ นี่อัพรัวๆครับตอนนี้เพิ่มมาอีก หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน ก็หลังๆอ่ะมันใช้แต้มเยอะก็จริงแต่พลังโจมตีมันขึ้นทีละเยอะมากนะครับให้สังเกตเดี๋ยวผมเอาเลขง่ายๆดีกว่าอาจาก สองหมื่นเจ็ดสิบห้า นี่ตอนนี้อัพขึ้นประมาณแปดร้อยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ห้าสิบเนาะมันอัพขึ้นทีละประมาณแปดร้อยเดี๋ยวเปรียบเทียบตอนประมาณสักเจ็ดสิบก็ได้อะ ขึ้นทีละ หลักร้อยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเพิ่มทีละหลักพันแล้วนะครับผมเราใช้แต้มอัพเยอะขึ้นก็จริงแต่ก็พลังโจมตีตอนอัพอ่ะมันก็เพิ่มขึ้นทีละเยอะด้วย นี่ตอนนี้ก็ขึ้นทีละ หนึ่งพัน กว่าๆแล้วนะจากเมื่อกี้ยัง เจ็ดแปดร้อย อยู่เลยนี่ เดี๋ยวดูเลขง่ายๆอ่าดูจาก สี่หมื่นเจ็ดร้อย เป็น สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ก็ขึ้นมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับผมก็ขึ้นเยอะแล้วนะ สุดๆนะครับเฮ้ยตังหมด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ โอ้โห ตังค์หมดอะครับ ทำไงดีเอ่ย ทำไงดีเอ่ย โอ้โห ว่าจะดูทีเดียวนะ ขึ้นเท่าไหร่ป๊อป หกหมื่นสี่ โอ้โห ขึ้นนิดเดียวเอง ตังค์หมดก่อนครับ คำนวณตังค์มาผิดพลาดนิดนึงครับผม ขอเบิก ขอเบิกหน่อย ขอเบิกเงินออกจากธนาคารหน่อยครับ อันนี้ฝากธนาคารไว้ เอ้ย สองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน มาเบิกตังค์มาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับทุกคน อัพไปเลย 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 โอ้โห สุดๆ สุดๆ ของเรามีเหลือๆครับ โอ้โห ต้องเป็นหนึ่งร้อยมา เหลือยากอะไรอะครับ พอปะเนี่ย พอปะเนี่ย ต้องพอแหละ แปดห้า แปดหกอะครับ เอาสักหนึ่งร้อยก็พอ เพราะว่าไม่พอไม่ได้ครับ แต้มหมด เราต้องไปอัพเลือดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโดนอีกฝั่งสวนมาตายเร็ว แปด เก้า เก้า หนึ่งร้อย โอ้โห สุดๆครับ อัพอีกหนึ่งขั้น ปั๊บ อัพไม่ได้แล้ว เอ้ย เอ้ย ต้องหนึ่งร้อยสามสิบพอแล้วครับ อย่างนี้ผมเอาเลือดบ้าง ตอนนี้เลือดเพิ่มแค่พันห้าเอง เอาเลือดสักห้าสิบแล้วกันครับผม เพราะว่าถ้าไม่มี ถ้าเราไม่อัพนี่คือจบเหตุเลยนะ โดนฝั่งตรงข้ามแบบ skill หมู่บินมาคือเรียบร้อยทีเดียวจบมาครับ นั่งกดนั่งจิ้มครับ จิ้มไป จิ้มไป แรกๆเนี่ย จิ้มไปครับ ยี่สิบแล้วครับ ตอนนี้เลือดเพิ่มมา ห้าหมื่น แล้วครับ หกหมื่น แล้วครับ โอ้โห เจ็ดหมื่น หลังๆมาก็เริ่มจะขึ้นเยอะแล้วเว้ย แต้มอันนี้เราก็เริ่มจะหมดแล้วเว้ย เริ่มจะหมดแล้วเว้ย เพิ่มมาหนึ่งแสนแล้วครับ ผมขอเลเวลห้าสิบพอ ขอเลเวลห้าสิบพอครับ แสนหก น่าจะได้ประมาณ สองแสนกว่าเว้ย สองแสนกว่าเว้ย สองแสน สามแสนปะเนี่ย เริ่มจะเด้งเยอะแล้ว สามแสนหน่อยโลก สองแสนสี่ สองแสนห้า สองแสนเจ็ด แปด เก้า สองแสนแปด โห ต้องอัพอีกครั้งหนึ่ง อัพไปอีกดีครั้งเดียวจะเป็นไรครับ บวก สามแสน แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์เลือดไป เลือดในเกมนี้มันเยอะครับ เปอร์เซ็นต์มันเลยแบบสำคัญมากๆเลยนะ โอเค เอา แค่นี้พอครับ สรุปโดฟลามิงโก้ของผมนะครับผม ตอนนี้ได้ damage อยู่ที่แค่ เจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน นะครับผมก็เฮ้ย อันนี้ก็ใส่เป็นชุดระดับสูงสุดด้วยก็เลยแบบ damage ไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เล่นสายผสม จริงๆสาย fighter เนี่ยมันได้รับ damage เบาลง ได้รับต้านสถานะนะครับผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์บล็อก ซึ่งมันไม่มีพลังแบบทั้งคีทั้งพลังโจมตีหรือว่า skill damage อะไรให้เลย สาย fighter เปรียบเสมือนสายแท้งนะครับผม ส่วนนักดาบก็น่าจะเปรียบเสมือนพวก assassin นะครับผมที่จะเป็นสาย damage อันนี้ก็สุดๆครับ เราเหลืออะไรอีกไหม อันนี้ก็ฮาคิเป็น damage แล้วเนาะ ใส่เป็น damage หมดแล้ว โห ทำไมได้แค่ เจ็ดแสน เองอะครับผมน้อยจังครับเนี่ย โอเค สำหรับโดฟลามิงโก้ของเราครับผมขึ้นเป็นหนึ่งล้านแปดได้ก็ขึ้นเป็น สิบห้า ดาวเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรหัสจากคนนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เหมือนผมจะเป็นแบบ เอาแต่รหัสพี่เขามารีวิวอย่างเดียวแล้วตอนนี้คือรหัสผมมันแบบไปไม่ไหวแล้วนะครับผมคือมีรหัสที่โหดกว่าแล้วก็ต้องเอารหัสนี้มาส่วนรหัสผมเล่นเหมือนเดิมครับแต่ผมยังไม่สุ่มครับผมด้วยการที่ตอนนี้แพ็คเขียวแม่งมันเกลือไงผมเลยรอให้มันข้ามไปสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกทุกคนมา stream ดูรหัสหลักของผมนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างก็สำหรับมิงโก้นะครับผมโดฟลามิงโก้เราก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เป็นคลิปการอัพตัวละครคร่าวๆให้ทุกคนดูว่าใช้ทรัพยากรทั้งหมดเท่าไหร่นะครับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะครับผมเวลาที่ผมมีคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารต่างๆจะได้ไม่พลาดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ